ขึ้นชื่อละครค่ายเมตตามหานิยมถึงจะเป็นพี่นกสินใจเป็นผู้จัดเรื่องพบรักแต่อย่านึกว่าจะแฟนซีโรแมนติกสวยหวานเพราะพ่อบุญทุ่มพี่นกฉัตรชัยประกบติดศรีภรรยาช่วยเซตฉากบู๊กระหน่ำใส่แบบไม่แคร์งบประมาณพระเอกหมากปริญกระโดดพลิ้วตามล่าโจรที่อู่ต่อเรือกรุงเทพจับปืนสั้นปืนยาวนั่งยิงยืนยิงกำหมัดชกยกขาเตะกอดรัดฟัดเหวี่ยงสารพัดเอฟเฟกต์เป็นนายตำรวจที่ทุ่มเทในอาชีพมากๆแถมเจ้าตัวก็ alert กับฉากบู๊สุดๆและใส่ใจพี่ๆทีม stunt ต้องสอบถามอาการทุกครั้งที่ถ่ายเสร็จเพราะอัดใส่แบบเต็มๆเรียกว่าเข้าขากันไปหมดทั้งพระเอกทีมงานและสามีผู้จัดแต่ตกลงว่าพบรักเนี่ยคือละครบู๊ใช่หรือเปล่าล่ะคะ
อ๋อจริงๆเอ่อ เขาบอกเลยว่าบู๊เนี่ยชอบอยู่แล้วครับผมก็ตั้งแต่เช้ามาเมื่อกี้เอ่อเช้ามาก็เปียกน้ำก็เนื่องจากที่ไม่ได้เล่นสงกรานต์นะครับผมก็เขาก็เปียกน้ำขึ้นจากน้ำมา เสร็จปุ๊บได้มาบู๊ตรงนี้ ก็ เนื้อตัวสกปรกนิดหน่อย ซึ่งเป็นอะไรที่ชอบอยู่แล้วครับผมแล้วก็ได้มาเจอเอฟเฟกต์ตรงนี้อีกนะครับผมก็ ทำให้กระตือรือร้นมากขึ้นฮะทำให้ร่างกายตื่นตัวมากขึ้นก็อยากจะถ่ายต่อแล้ว <laughs> ฝากผลงานด้วยครับผมละครพบรักยังไงก็ฝากด้วยครับสนุกแน่ฮะ